โอ้โหมาแล้วครับชีวิตแม่ค้า แม่ค้าต้องยกขึ้นยกลงนะ ขายของก็เงียบนะ มืดแปดด้านเลยตอนนี้นะครับ <laughs> แม่ค้ายังบอกยังบ่นเลยฮะมืดแปดด้านดูสิท่านผู้ชมนะ นี่แค่4 เดือนยังมืดแปดด้านขนาดนี้ นะครับ4 ปีมึงไม่มืด20ด้านเลยล่ะ <laughs> สงสัย4 ปีนี่จะมืดเป็น80ด้านแล้วก็แอดมินว่านะครับ โอ้โหดูสิฮะแม่ค้ายังบอกมืด8ด้าน แล้วมันจะไปขายอะไรต่อได้เนี่ยนะมืด8ด้านขนาดนี้ เนี่ยขายเสื้อผ้ายกขึ้นยกลงก็เหนื่อย นะครับแต่ขายเสื้อผ้านี่มันเหนื่อยจริงนะมันหนักอะเสื้อผ้านี่มันหนักมันต้องยกขึ้นยกลงแล้วต้องเอามาแขวนอีกนะครับต้องเอามาแขวนต้องมาเรียงกันอีกโอ้โห นะ นะขายเสร็จก็ต้องเอามาเก็บแล้วก็ไปพับแล้วก็ไปกองไว้โอ้โห ขายเสื้อผ้าไม่ใช่ ง่ายๆนะครับมันต้องมีไซส์อีกใช่ไหม มันต้องเลือกไซส์อีก มันก็ใช่ว่าจะมีแค่ไซส์เดียวก็ต้องมีไซส์ L ไซส์ XL ก็ต้องมีสต็อกอีกโอ้โห นะเหนื่อยท้อกับชีวิตแล้วต้องยิ่งตลาดเงียบอีก นะโอ้ยเอา นะครับแถมยังมืดแปดด้านอีกท่านผู้ชมโอ้มืดตึ๊บหันไปทางไหนก็มืดแปดด้าน นะโอ้ นะครับสงสัยยุคถ้าถึง4 ปีเมื่อไหร่นะถึงมืด16ด้านด้านบนด้านล่างด้วย นะ เนี่ยครับยุคเศรษฐามืดแปดด้านนะครับพี่น้องเอ้ยดู นะ นะฮะ แล้วไอ้จะไปรอเงินหมื่นดิจิตอลนะโอ้ย นะ ลมแรงๆนะครับนะ โอ้ย นะ นะครับ น่าสงสารนะชีวิตแม่ค้า โอ้ดูสินี่นะครับแล้วสื่อไหนก็ไม่สนใจที่จะเอาไปลงไปนำเสนอนะมีแต่ช่องแอดมินนี่แหละนะ ฉะนั้นช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ นะอาจจะต้องทนเบื่อกันหน่อยนะกับข่าวชีวิตแม่ค้าเงียบทนเบื่อกันหน่อยนะไอ้พวกด้อมส้มด้อมแดงก็ไม่ออกมาใช้จ่ายไม่ออกมาอะไรเลย นะ นะครับไอ้พวกด้อมส้มออกมาซื้อเสื้อผ้ากันหน่อยสินะหายไปไหนกันหมด นะหายเข้ากลีบเมฆกันหมดหรือไง นะเนี่ยไอ้พวกด้อมส้มมันเลือกตั้งไม่เป็นนะ นะครับมันไปเลือกได้ยังไงวะมันไปเลือกด้อมส้มมันไปเลือกได้ยังไง นะมันมีแต่ไอ้พวกชังเจ้าล้มเจ้า นะครับ มันวันๆไม่คิดจะช่วยถึงปาก <coughs> ไม่ช่วยจะคิดปากท้องพี่น้องประชาชนหรอกวันๆมันมีแต่คิดจะชังเจ้าล้มเจ้าอยู่นั่นแหละ นะเนี่ยล่าสุดไอ้ไฮเปอร์ลูปเห็นไหมเป็นไงสุดท้ายเจ๊งไปละนะ <laughs> ชีวิตมีแต่ความเจ๊งเห็นไหม นะครับแล้วจะบริหารประเทศรอดเหรอขนาดไฮเปอร์ลูปมันยังเจ๊งเลยแล้วไปคิดเลือกมันอีกโอ้ย นะนโยบายหลอกเด็กนโยบายขายฝันหลอกเด็กหลอกด้อม นะครับก็ยังจะไปเลือกกันนะลองคิดดูถ้าไอ้พวกส้มมาเป็นใหญ่มาเป็นนายกยิ่งกว่านี้อีก นะครับมันจะยิ่งประเทศชาติมันจะยิ่งพังกว่านี้อีกนี่ขนาดด้อมแดงนี่ขนาดนี้แล้วไอ้ด้อมส้มจะขนาดไหน นะฮะ นะเนี่ยดูสิครับนะ โอ้โห มืดแปดด้านเลยดูสิ เอ้ย นะก็นะน่าสงสารน่าเห็นใจ นะครับ นะเดี๋ยวก็ทนเอาอีก4 ปีครับนะอีก4 ปีก็โอ้ไอ้ทุกคนที่บอกนะเขามีสิทธิ์ที่จะอยู่4 ปีมึงอยู่ไปเถอะนะ แล้วก็ให้แม่ค้าเงียบๆอย่างนี้แหละต่อไปมันเชิญอยู่ตามสบายเลย นะครับนะ เอาให้เจ๊งเอาให้พังพินาศกันไป
เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมาก แอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับสนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไป โดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้ หรือสแกน QR Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับ หรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ